อ๋อสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมลูกแกะนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง extended chord นะครับ การที่จะเข้าใจเรื่อง extended chord เนี่ย เราต้องรู้จัก major scale รู้จัก triad chord รู้จัก seven chord ก่อนนะครับอันนี้ extended chord เนี่ย จริงๆ ในความหมายจริงๆ หมายถึง คอร์ดที่มีเสียงอยู่ 4 เสียงนะครับ อันนี้ตามความหมายอ้างอิงจากวิกิพีเดียนะครับ อันนี้คอร์ดที่มีเสียง 4 เสียงเนี่ย แปลว่า 7 เนี่ยอยู่ในกลุ่ม extended chord ด้วยนะครับ อันนี้เรากลับมาดูที่คอร์ดโทนก่อน หรือ triad chord triad chord เนี่ยเราจะพูดถึงโน้ต 3 ตัวก็คือ 1 3 5 นะครับ ยืนพื้นอยู่แล้ว ถ้าเราเพิ่มตัวที่ 7 หรือตัวที่ 7 ติดแฟลตเข้าไปคือ major 7 หรือ dominant 7 เนี่ย ถ้าเราเพิ่มเข้าไปเราก็จะเรียกคอร์ดกลุ่มนี้ว่าคอร์ด 7 นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ใน extended chord อยู่แล้วนะครับ นอกเหนือจาก 7 ตัวอื่นๆที่เป็น extended chord ก็คือ 2 4 6 นะครับ อันนี้การใส่ 2 4 6 เข้าไปเนี่ย ตัวที่ 3 เนี่ยจะเป็นตัวที่สำคัญมีความสำคัญอยู่ใน triad ว่ามันจะเป็นการบอกว่าเป็นคอร์ด major หรือคอร์ด minor นะครับ อันเนี้ย เวลาที่เราใส่ 2 กับ 4 เข้าไปเนี่ย2กับ 4 มันจะอยู่ระหว่าง 3 ใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ 2 กับ 4 หรือ 2 ตัวกับ 4 ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยใส่เข้าไปแล้วตัวที่ 3 หายไปจากคอร์ดนะครับ เราจะเรียกคอร์ดกลุ่มนี้ว่า suspended chord นี่จะไม่ใช่ extended chord นะครับ เพราะว่าตัวที่ 3 หายไปเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ 1 2 5 หรือ 1 4 5 นะครับ อันนี้ก็จะแยกออกไปเป็นกลุ่ม suspended chord ผมจะยกตัวอย่างคอร์ดในกลุ่มนี้ก็คือคอร์ด D นะครับ คอร์ด D เนี่ยเรามีสายเบสเป็นตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 5 ตัวที่ 1 ตัวที่ 3 นะครับ ถ้าเราใส่ตัวที่ 4 เข้าไป เราก็จะเหลือ 1 5 1 4 นะครับ อันนี้ก็เลยเรียกเป็นคอร์ด D sus 4 นะครับ ถ้าเราใส่ตัวที่ 2 เข้าไป อย่างนี้ 1 5 1 2 นะครับ อันนี้ก็เลยถูกเรียกว่าเป็น D sus 2 นะครับ อันนี้ไม่ใช่กลุ่ม extended chord เราต้องใส่ sus เข้าไปเพื่อให้เขารู้ว่าเนี่ยเป็น suspended chord นะครับ มันใส่เข้าไปโดยที่ตัวที่ 3 หายไปนะครับ คราวนี้ ถ้าเราจะใส่ตัวที่2กับ 4 โดยที่ตัวที่ 3 ยังอยู่นะครับ เขาก็จะมีคน เรียกมันว่า ต้องบวก 7 เข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าตัวที่ 3 อยู่ตรงนี้ ในเมื่อเราใส่ตัวที่ 2 เข้าไปโดยที่ 3 ยังอยู่เนี่ย แปลว่าเราใส่ตัวที่มันเกิน 7 เข้าไป แล้วก็จะเอา7บวกเข้าไปกับ 2 ก็เป็น 9 นะครับ ผมยกตัวอย่างคอร์ด C แล้วกันนะ คอร์ด C เนี่ยเรามี 1 3 5 1 3 นะครับ ถ้าเราใส่ตัวที่ 2 เข้าไป โดยที่ตัวที่ 3 ก็ยังอยู่นะครับ อันเนี้ยเราก็จะเรียกเป็น C9 หรือ C9 นะครับ อันนี้ก็จะเรียกเป็น C9 นะครับ อันนี้ถ้าเราใส่ตัวที่ 4 เข้าไปนะครับ โดยที่ตัวที่ 3 ก็ยังอยู่ เราก็จะเรียกเป็น C11 หรือ C11 นะครับ อ่ะไอ้สองตัวเนี้ยมันก็จะมีปัญหาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ มันจะ มีอีกสำนักหนึ่งที่เขาเขียนแบบย่อนะครับ คือ ในการเขียนแบบย่อของเขาเนี่ย คือเวลาที่เขียนตัวเลขที่เกิน 7 เนี่ยเขาจะหมายความว่าเขาให้จับตัวที่ 7 เข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าง C9 เนี่ย ถ้าเขียนว่า C major 9 เนี่ยหมายความว่ามี major 7 เข้าไป นะครับ แล้วก็มีตัวที่ 2 มีตัวที่ 3 ด้วยนะครับ 1 3 7 2 นะครับ ก็อันเนี้ยก็จะเป็น C major 9 ถ้าเป็น C9 บางคนเขาบอกว่าหมายถึงติด dominant 7 เข้าไป ย่อมาจาก C dominant 9 เขียนย่อๆว่า C9 นะครับงั้นก็จะต้องมี dominant 7 เข้าไปด้วย 1 3 7 flat 2 นะครับ งั้น C9 จริงๆ มี 2 ความหมายอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ สำนักที่เขาใช้นะครับ อย่างถ้าเป็นในทางแจ๊สเนี่ย ทั้งเพลงทั้งชุดเนี่ยติดเซเว่นมาหมดเลยว่าโผล่มาเขียน C9 เนี่ยเราจะไม่ติดเซเว่นให้เขามันก็ฟังดูแปลกๆนะครับ อ่ะ อันเนี้ยถ้าเป็นเพลงทั่วไปเพลงตลาดเพลงป๊อปเพลงทั่วไปที่เราเล่นกันเนี่ย ทั้งเพลงไม่มีเซเว่นเลยพอเขียน C9 อ่ะเราจะใส่ 7 dominant 7 เข้าไป มันก็ฟังดูแปลกๆอีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเขียน C9 เนี่ยมันจะแปลว่า C ที่ มีทั้ง 3 และ 2 หรือมี dominant 7 หรือไม่คงต้องดูที่สภาพแวดล้อมนะครับ เหมือนกันกับ C11 นะครับ C11 เนี่ยจะเป็น C dominant 11 หรือเป็น C เป็น C dominant 11 หรือเป็น C11 ก็ต้องมาดูที่สภาพแวดล้อมเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเขียนเป็น C major 11 เนี่ย อันนี้ชัดเจนมากว่ามี 1 3 7 เนาะ1 3 7 แล้วก็ 4 1 3 5 7 แล้วก็ 4 นะครับ โอเค อันเนี้ยตัวที่ 6 เนี่ย ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นเหมือนกัน เพราะว่า 2 กับ 4 มันต้องแยกกับ suspended chord นะครับ อันนี้ตัวที่ 6 ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นเหมือนกันว่า <coughs> ถ้าจับตัวที่ 6 เฉยๆ เราเขียน C6 เฉยๆ เนี่ย เราก็คือตัว C จับตัวที่ 6 เข้าไปเฉยๆ เนี่ย อันนี้ตัวที่ 5 เนาะ 1 3 5 นะ เอาใส่ตัวที่ 6 เข้าไป 1 3 6 1 3 นะครับ อันนี้ก็เรียกเป็น C6 เฉยๆ นะครับ อันเนี้ย บางคนก็เลยบอกกันเลยว่า C 13เนี่ยหมายความว่าต้องผ่าน 7 เสมอ C major 13 แปลว่าต้องจับ major 7 แล้วก็ 6 เข้าไป C 13 หมายว่าต้องจับ dominant 7 แล้วก็จับ 6 เข้าไปนะครับ เพราะว่าเราแยกกันกับ C 6 ไปแล้วนะครับอันคอร์ดกลุ่มนี้เป็นคอร์ดที่ความหมายค่อนข้างกำกวมนะครับ ต้องดูสภาพแวดล้อมให้ดีนะครับ ว่าคอร์ดเพื่อนๆของเขาเนี่ยเขาจับอะไรกันมานะครับ เราจะต้องใส่ 7 หรือไม่ต้องใส่ 7 ต้องดูให้ดีนะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม extended chord นะครับ แต่ถ้ามี 7 เข้าไปแล้วก็มี 2 เข้าไป อันนี้ไม่ใช่ extended แล้ว อันนี้เป็นคอร์ดที่เป็น tension chord หรือ อะไรต่างๆ นานาที่เราจะไปกล่าวในบทต่อๆไปนะครับ เพราะฉะนั้น extended chord ในที่นี้ที่ผมพูดถึงจะมี C9 ที่ไม่ได้จับ 7 นะครับ C11 ที่ไม่ได้จับ 7 แล้วก็ C6 นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะ แล้วก็เป็นกลุ่ม 7 นะครับ เป็น major 7 หรือ dominant 7 นะครับ เอาล่ะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ค่อยถามกันอีกทีแล้วกันครับ สวัสดีครับผม